นี่คืออันบนนี่คืออันล่างในหนังสือจะมีเลย ไม่ต้องลอกนะครับ เพราะว่าในหนังสือมีผมแค่เขียนขึ้นมาเวลาอธิบายชัดๆเฉยๆ ส่วนอันนี้เผื่อใครลืมนะครับ ตัว C ตัวเนี้ย
VCC
โอ้
PC
ทุกคนยังจำได้
โน้ตทุกอัน
สี่สี่
C อันนี้คือ 4 4 นะครับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
สี่สี่
อันนี้คือเพลงจังหวะ 4 4 นะครับ
ตัว C เนี่ย มันจะแทนเป็น time signature อะคุณ
นี่คือตัวโน้ต แล้วก็
ไม่ใช่คีย์ C นะ
อันนี้ที่อยากจะเน้นย้ำนะครับไอ้ข้างหน้าเพลงเนี้ยเวลาเราเขียน
ตกลงมันคืออะไร
วิธีการเรียงลำดับ เราจะเริ่มด้วยกุญแจก่อน Key Signature แล้วก็ค่อย
เออ
Time Signature นะครับ อย่าเวลาเราเขียนอย่าเรียงผิดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวต่อให้โน้ตทำถูก ไอเนี้ยเขียนผิดก็ผิดอยู่ดี
อืม
ตกลง C ย่อมาจาก
นะครับ คราวนี้เวลาเราจะหา
สี่สี่
คีย์เราเวลาเราดู
C ย่อมาจาก C C
สี่สี่ไม่ใช่สองสี่
4 4 ครับ 4
มีสองสี่สี่สี่
ครูอำ
สี่สี่
ใช่ป่ะต้องแก้ด้วยเมื่อกี้ฟัง
ถูกต้องก็สี่สี่ก็ถูกแล้วไง
4 4 ครับ
สี่สี่นะคะ
สี่สี่ถูกแล้ว
C ตัว C เท่ากับ 4 4 ถ้า C คัดมีขีดตรงกลางเท่ากับ
สองสี่
สองสี่
สอง
2 เออ 2 2
สองสองสอง
สองสอง
สองสอง
ไม่ใช่สองสี่
2 2 ครับ คราวนี้
สองสอง
เวลาเราดูคีย์จริงๆ มันมีในหนังสือเขาเขียนอยู่กี่ข้อ มีอยู่ 5 ข้อหลักๆนะครับ แต่ว่า ประมาณนี้แหละ มันแค่กะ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 เอา อย่างแรกที่เราต้องดูคือว่าเพลงนี้จะเป็นคีย์อะไร เราต้องดูเครื่องหมาย key signature ก่อน พอถ้าเราดูเครื่องหมาย key signature ปุ๊บอ่ะ เราจะตัดคำตอบเหลือแค่ 2คำตอบเท่านั้น ถ้าเราดู key signature ปุ๊บ เราก็จะเหลือแค่ 2คำตอบนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างบน
ไม่ใช่
ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เราดูคีย์นะครับ ดู key sig ข้อที่ 1 เราดู key signature อย่างตัวอย่างบนนะครับ
B B แฟลต
มันมี2 flat B flat E flat มันจะเป็นคีย์อะไรได้บ้างครับ
B flat กับ G minor
บีแฟลต
B flat กับ G minor ถูกต้องครับคำตอบเราจะเหลือแค่ไม่ B flat major
G
ก็จะเป็น
G minor G minor
G minor คราวนี้ เราก็จะเหลือคำตอบที่ 50-50 แล้ว แค่เราดูอันนี้จบอ่ะ เราจะเหลือแค่ 2คำตอบเท่านั้นโอกาสที่จะผิดนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะดู โน้ตนะครับ ตัวเริ่ม โน้ตตัวเริ่ม กับโน้ตตัวจบ ตัวเริ่มกับตัวจบของโน้ตตัวนั้นๆ ของเพลงนั้นๆนะครับ ซึ่งวิธีนี้ไม่เสมอไปนะ มันแล้วแต่ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ แล้วแต่คนแต่งเพลง แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ตัวอย่างเช่นอันนี้เราดูใช่ไหมครับ มันติด2แฟลตมันไม่เป็น
ครับ
B flat major ก็เป็น G minor แน่นอน
อืม
ลองดูโน้ตตัวเริ่มกับตัวจบ อย่างข้อข้างบนตัวเริ่มคือโน้ตตัวอะไรครับ
ตัว B
B flat
B เลยนะครับ
B flat
B flat ตัวจบคือตัวอะไรครับ
ก็ B
E flat
B flat
flat เหมือนกัน
เอ้ย
ใช่ครับ
B flat
B flat และ B flat เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็น่าจะเป็น
B flat
B flat
B flat major
อ๋อ
และเพื่อความชัวร์ในข้อที่ 3 นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือที่เราเช็คคือตัวพวก sharp พวก flat พวกเครื่องหมาย natural อย่างข้อข้างบนก็ไม่มีเลย แล้วเริ่มต้นด้วย B flat จบ B flat ปิด2 flat ก็จะเป็นคีย์ B flat major แต่อย่างข้อข้างล่างครับ